สวัสดีครับวันนี้จะมากินราชาบะหมี่กวางตุ้งครับ เจ้าของร้านบอกให้มาโฆษณาให้ ก็ยังไงก็จัดไปครับ วันนี้ที่ในเมืองกาฬสินธุ์ครับ ก็อยู่แถวแถว ทาง ตรงเข้า ตรงข้ามวัดใต้โพค่ำครับในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นั่นนะครับวัดใต้โพค่ำครับในจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ทางเขตถนน กุดยางสามัคคีนะครับผม ในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บะหมี่เขาเนี่ยอร่อยมากนะร้านนี้อยากให้ลองมากินดู นะครับ ร้านเขานี่สุดยอดมาก ดูเขาทำบะหมี่ หมูแดงนะครับผมบะหมี่หมูแดง นะครับ มีหมูแดงนี่ สวัสดีนะครับแม่ค้าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ <laughs> พอดีลูกแม่ค้านั่นก็เป็น FC ผมนะครับก็อยากจะเจอหน้าผมก็เลยมาให้เจอหน้าบอกให้มารีวิวให้ก็เลยมา นี่เขาเรียกว่าหมี่เกี๊ยวนี่แต่มะหมี่เกี๊ยวครับนี่
เกี๊ยวอยู่นี่เกี๊ยวอยู่นี่
อ๋อเกี๊ยวใช่ไหม นี่ครับเกี๊ยวครับ
นี่เกี๊ยวค่ะ
เกี๊ยว
มีเกี๊ยวหมูแดง
ครับผม ร้านเพิ่นนี่ แซ่บครับร้านเพิ่นเนี่ยอร่อยมากๆผมเคยมากินแล้วครับแซ่บอยู่ร้านเพิ่นเป็นมะหมี่น้ำใส <laughs> ครับ
น้ำใสบะหมี่เกี๊ยวแดง
ครับ วันนี้พอเอาเป็นเส้นมีเหลืองนะมื้อนี้เส้นเหลืองๆมื้อนี้
ไม่แซนเอาเส้นหยัง
ฮะ
เอาเส้นหยัง
เส้นเหลืองๆนี่
เอานี่แม่นบ่นี่
แม่น
นี่ค่ะ
ครับ อ๋อตัวนี้บ่ที่ให้ผมบ่นี่
เฮ็ดให้สองถ้วย
ครับผม
มาสองคนเนาะ
ครับ สองคนคนหนึ่งว่าใส่ถุงนะครับ
อ๋อคนบ่ได้กินนี่บ่
บ่คนว่าใส่ถุงแล้วผมจะกินนี่
โอเคโอเคได้ครับได้ครับ เฮ็ดใส่ถุงให้เพิ่นเนาะ
ครับ
นะแม่ FC
นี่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นลูกไส้ป่ะครับนี่
ใช่ครับผม
ลูกไส้นี่แหล้ว FC ผมบอกว่าอยากเจอหน้าผมครับก็เลยไม่เห็นหน้าเลย
ที่นายอันครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับโอ้มารีวิวให้เพื่อนนี่ มารีวิวให้
แบงค์ 20
นี่มันใส่กากหมูพร้อมครับ
ครับ
เดี๋ยวร้านเพิ่น
ให้ครับ
แบงค์20
ขอคนก็มี
ใส่กากหมูมา
ครับ เสียเอาเสีย
เนี่ยเบิ่งหน้าตาเพิ่นนี่หน้าประทานมากๆเลยเอา
ครับผม
เอา
โอเคค่ะเดี๋ยวดูค่ะ ให้ไปทำเลยใช่ไหม โอเคค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอพี่โตครับ
ครับผม โอ้ นั่งต้นครับนั่ง ครับผมครับ แล้วก็บรรยากาศในร้านเพิ่นนะแล้ว บรรยากาศในร้านมีน้ำ ขายด้วย ครับผม โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมครับ โอ้ น้ำเครื่องปรุง หน้าตา หน้าตาน่ารับประทานมาก เครื่องปรุงมีถั่วดิน มีผงครับน้ำส้ม เป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำใส ครับแต่ว่าร้านเพิ่นแซ่บเลยครับเคยมากินแล้วช่วงแรกแม่ค้า มากินผมมากินช่วง 2-3 มื้อที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 มื้อ หรือแม่ค้าถามหาเลย รู้จักผมเลยครับ <laughs> ว่าโอ้นายอันมากินตัวนี้อันนี้มากิน รอบนี้อีกทีนึง ยอดเลย ขอบคุณน้ำเป๊ปซี่มันแถมให้ครับ
ไม่แจกครับ
แซ่บครับพี่
ตายเนาะ
ผ่านครับ ผ่านด้วย รสชาติใช้ได้ หอมเลยครับหอมจ่วยๆเลย
องค์กรค่ะ
เดี๋ยว โอเคมากินร้านเพิ่นต้องมาช่วงแลงๆครับประมาณ5 โมงแลง เพิ่นเปิด ฮอด2 ทุ่มแล้วมั้ง ท่านใส่น้ำปลาเลย ถ้าท่านใส่น้ำปลาก็ว่าแซ่บเลยนี่ <laughs> คือว่าพอดีเลย รสชาติใช้ได้ครับผมก็มากินมึงครับ เคี่ยวครับ
ต้มยำต้มยำ ต้มยำ ต้มยำเสีย3 2
ร้านเพิ่นจะเปิดค่ำๆจักหน่อยดอกครับ5 โมง 6 โมงแลง เพิ่นเริ่มเปิด เริ่มขาย โอ้ได้เยอะมากๆเลยราคา40 บาทเลยครับ เป็นขาย
280 160เท่าไหร่นะ 240 ใจเย็นที่ตัวแม่230
เอาเลยก็ได้ครับ
อาจ้า
แซ่บพอพี่
อยากตัว แซ่บจริงเหมือนเหรอ
ตั้งใจค่ะ เอ้า
กาฬสินธุ์ตัวนี้ครับ
มาจังไหน
มากินก๋วยเตี๋ยวตัวเนาะ
บ่แมนมาจังไหนขี่มอเตอร์ไซค์หรือรถใหญ่
รถไง
เอาเลย ตายแล้วเล่าก่อนละ โอ๊ยอยากมา
ยังบ่
เราตั้งกล่องอยู่เลย
ตั้งกล้องกระทายเลยตัวนี้เอาไหมเอ้ย
เดี๋ยวหนูเจอกล่องก่อน
งามบ่ เราจะขอถ่ายรูป
โอ้ยไม่สวย
อ้าว
สวัสดีค่ะ
ครับผม
นี่เจอคนดังตอนนี้ตอนนี้
ครับก็เจอในจังหวัดกาฬสินธุ์
FC เด้อ FC เด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
เดี๋ยว
เออ ดีใจหลายเด้อ
คำคมแน่บ่แม่นสิแข่งเขาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คำคมความรัก รักสาวต้องจีบไปเล่นถ้ารัก จริงๆต้องเป็นแฟนกัน
ค่ะ
เออ
โอเค
ครับผม
เรามีแฟนหรือยังตอนนี้
บ่โสด
โอ้บ่ทันหนูมีโอเค
บ่ท่านนี่แล้ว
ไว้รอขึ้นกว่าเก่าได้หนิ
เมียนบ่
เนียน
โอ้รอถึงเขา ครับผม เออมากินก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ
ได้ดีแล้วล่ะโอ้ยบ้าไปถ่วง
พากันมากินก๋วยเตี๋ยวบ่
แม่นครับ
เมียนค่ะว่าจะมาแต่งงานอ่ะร้องอิเล็กโทรนแม่
โอ้ครับผม
เสียงไม่เหี่ย
โอ้ร้องเพลงบ่
มาพอ
เมียนเมียนค่ะ
อันไอดอลท่านกาฬสินธุ์นะครับเด้อมื้อนี้ผมสิให้เบิ่ง โอ้
สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ
มาพ่อเพิ่น FC
FC คือกันครับ
มาพ่อร้านบะหมี่เกี๊ยว
ว้าชอบ
แม่นครับ
กาฬสินธุ์ โอ้ดี
เป็นจังไดครับอ้ายสบายดีบ่ครับ
สบายดีครับสบายดีตัว
โอ
เออ้อยู่บ้านนั่นแหละ
ยเนาะ ย่างเข้ามาพ้อเพิ่นพอดี
เออ
มื้อนี้ครับผมโอ้ย
งานก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยวไหมค่ะ
นั่นครับเจ๋วเลย
ก็ดี ครับ
ครับผม
อืม
ผู้สาวมีบ่ครับซุมื้อนี้
ผู้สาวป้ากันแล้วเลิกแล้ว
นั่น โสดเด้อพี่น้องเด้อ
มาครับตัว
โสดเด้
เลิกแล้วโดนแล้ว
ผู้ใดยังโสดอยู่ผู้สาวยังโสดอยู่อ้ายเราโสดเด้อครับเด้อ
มาผู้ใดจะมามักมากเลย
นั่นครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้มือกองหาให้ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้เจอกันพ้อกันมื้อนี้ครับ FC ครับ
ครับผม ครับครับครับ ครับผมขอบคุณครับ
<laughs>
โอ้มาเติมไปตัวนี้ไอ้ หาเงินต่อเติมบ้านมาดิเฮา
บ้านอยู่กสินนี่บ่ครับนี่
ค่ะสาสคัญ
ครับ ผมอยู่สกลครับแล้วผมไปอีกที่ เป็นผมครับ
อืม
ไปไปจ้า
ใส่แขก